เปิดตัวมาแล้วกับ HUAEI FreeBuds สี่ i เป็นหูฟัง ที ดับเบิลยู เอส รุ่นใหม่ ที่มาพร้อมกับ Active Noise Cancellation ในราคาเพียงแค่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นฮะ ต้องบอกว่าเอาตรงๆแล้วแหละ หน้าตาเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะคล้ายรุ่นเดิมนะครับ ที่เป็น HUAWEI FreeBuds สาม ไอ และถ้าเกิดเทียบกับรุ่นพี่ที่เป็นรุ่น Pro นะฮะ ต้องบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยก็มีขนาดของตัวหูฟังที่เล็กกว่าเหมือนกันนะครับ แน่นอนราคาต่างประสิทธิภาพต่างกัน ในคลิปนี้ขอสรุปเรื่องเสียงสั้นๆเลยนะครับว่าดีไม่ดีอย่างไรครับ ขนาด driver ใหญ่ สิบมิลลิเมตรนะครับที่เป็นแบบ PEEK บวก พี ยู Composite Diaphragm ครับ ค่อนข้างที่จะเป็นการให้เสียงเรื่องของความแหลมเนี่ยเยอะเหมือนกัน เรื่องเบสผมว่านะครับรุ่นนี้เนี่ยไม่ได้เน้นเท่าไหร่เลย และเสียงที่เขาให้มาเนี่ยเป็นเสียงที่ค่อนข้างฟังสบายๆเลยครับ แต่ว่าเน้นความคมของเสียงที่เป็นเสียงแหลมเยอะเหมือนกัน ถ้าใครที่ชอบฟังเพลงแนวอะคูสติก และรับได้กับ Impact ความคมเยอะๆของเสียงแหลม หูฟังรุ่นนี้จูนมาแบบนี้ครับ แต่ถ้าอยากได้เสียงโทนอื่น ก็อาจจะต้องไปปรับจูน Equalizer กันเอาที่หลัง แน่นอนครับว่ารุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับ Active Noise Cancellation ด้วย และยังมี เอ ไอ Noise Reduction ที่ทำให้ไมโครโฟนสามารถรับเสียง แยกแยะเสียงได้อย่างแม่นยำและคมชัดมากยิ่งขึ้น จากที่ทดสอบมานะครับ เรารู้สึกว่าการตัดเสียงรบกวนก็ถือว่าอยู่ในระดับมาตรฐานเมื่อเทียบกับราคานี้ครับ ดีกว่าไม่มี แต่ถ้าเกิดใครคิดว่ามันจะตัดเสียงรบกวนได้เทพเหมือนกับรุ่นโปรในราคาย่อมเยานะครับ มันไม่ได้ขนาดนั้นนะ แถมใช้งานร่วมกับเคสชาร์จนะครับ ปิด Noise Cancellation ได้สูงสุดถึง ยี่สิบสอง ชั่วโมงเลย และชาร์จเพียง สิบ นาทียังสามารถฟังเพลงต่อได้อีก สี่ ชั่วโมงครับ สบายๆ เบาๆ เบสกลางๆ แต่เสียงแหลมชัดเจน นี่คือคำนิยามของ HUAWEI FreeBuds สี่ ไอ ครับ เขามี สาม สีให้เลือกคือ Ceramic White Carbon Black และ Red Edition ครับ โดยช่วงโปรโมชั่นช่วงนี้นะครับ ราคาเพียง สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท และแถมฟรี เคสหนังสีดำสำหรับใส่ตัวกล่องชาร์จด้วยครับ สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลย แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ